สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกสี่ นะครับ ตอนนี้จุฬาเหินฟ้าโคราชขึ้นโครงเรียบร้อย สาม ตัวนะครับ งานไม้งานเชือกโดย สันติเหินฟ้าครับผม เริ่มจากตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวที่หนึ่งปลายทางที่ อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีนะครับ จุฬาเหินฟ้าเมตรห้าสิบครับผม คุณภาพงานเหมือนกับที่ผ่านมานะฮะ วันนี้จะได้ทำการติดผ้าร่มแล้วก็ ลองไปเทสดูนะครับ ถ้ามีลมนะฮะ ตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไป จุฬาเหินฟ้าโคราชเมตรห้าสิบครับผม ปลายทางที่จังหวัด ร้อยเอ็ดนะครับ คุณภาพงานเหมือนกันทุกตัวนะครับ รอติดผ้าร่มแล้วก็เทสวันนี้นะครับ ถ้ามีลมนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ตัวต่อไปครับผม จุฬาเหินฟ้าโคราชเมตรสามสิบห้าเซนติเมตรนะครับ ปลายทางที่ อำเภอคอนบุรีจังหวัดโคราชครับผม ติดผ้าร่มสีฟ้านะครับ รอเทสวันนี้นะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ